เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัด 4.3 ข ข้อที่ 13 ในแต่ละปี ความยาวของชายหาดรอบเกาะแห่งหนึ่ง เปลี่ยนแปลงไป -0.57 เมตร ถ้าความยาวของชายหาดเปลี่ยนไป -2.28 เมตร จะต้องใช้เวลาประมาณกี่ปี ในข้อนี้เนี่ยเราจะมาเขียนในสิ่งที่โจทย์ให้กันก่อนเนาะ ก็คือโจทย์บอกว่าในแต่ละปีเนี่ย ชายหาดมันจะเปลี่ยนแปลงไป -0.57 เมตร อย่างแรกโจทย์ให้มาว่า คำว่าในแต่ละปีก็คือ 1 ปีเนาะ ความยาว ของชายหาด เปลี่ยนไป -0.57 เมตร ในแต่ละปีก็คือใช้เวลา 1 ปีนั่นเอง ทีนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ให้มาอย่างแรก อย่างที่สองคือ โจทย์เขาต้องการอยากรู้ว่า แล้วถ้ามันเปลี่ยนไป -2.2 เมตรล่ะ จะใช้เวลาประมาณกี่ปี อันนี้เราก็จะเขียนสิ่งที่โจทย์ถามเนาะ ความยาว ของชายหาด เปลี่ยนไป -2.28 เมตร จะใช้เวลา ทีนี้จะใช้เวลากี่ปี อันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามว่าถ้าเปลี่ยนไป -2.28 เมตรเนี่ย มันจะใช้เวลากี่ปี ส่วนที่โจทย์ให้เนี่ยจะอยู่ที่บรรทัดบนตรงนี้เนาะ ทีนี้ทุกคนคุ้นไหมว่ามันคืออะไร ตรงนี้ก็คือเราจะใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการคิดนั่นเอง เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าหาดยาวเนี่ยเปลี่ยนไป -0.57 เมตร มันใช้เวลา 1 ปี แล้วถ้าเกิดว่า เปลี่ยนไป -2.2 เมตรบ้างล่ะ จะใช้เวลาทั้งหมดกี่ปี อันนี้ก็จะเข้าข่ายการคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์เลย เราก็จะมา ตั้งบัญญัติไตรยางศ์กัน ทีนี้บัญญัติไตรยางศ์เริ่มจากทางขวาที่โจทย์ให้มาก่อน ก็จะเป็น 1 ปี แล้วจากนั้นเนี่ย จะหารด้วยสิ่งที่โจทย์ให้มาทางซ้ายตรงนี้จะเป็น 0.57 เมตร และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะคูณกับสิ่งที่โจทย์ถามก็คือคูณกับลบ 2.28 เมตรนั่นเอง แล้วคำตอบที่ได้เนี่ยมันก็จะได้มาเป็นเวลาเป็นปีนั่นเอง ดังนั้นในข้อนี้เนี่ยเราก็จะต้องหาว่า 1 ส่วนด้วยลบ 0.57 แล้วคูณด้วยลบ 2.28 เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วทีนี้เนี่ยในการมีเศษส่วนคูณกับจำนวนแบบนี้เนี่ย อันนี้เป็นเศษส่วนเนาะ แล้วก็คูณกับลบ 2.28 เนี่ย เราสามารถนำตัวเศษเนี่ยก็คือ 1 เนี่ยมาคูณกับตัวที่มาคูณก่อนได้ เราจะเลือกคูณเศษ เราจะเลือกคูณก่อนก็ได้ หรือว่าเราจะหารเศษส่วนก่อนก็ได้ แต่ในข้อนี้เนี่ยเราจะเลือกคูณก่อนเพราะว่าเราเห็นเลข 1 ตรงนี้นั่นเอง เราเห็นเลข 1 ตรงนี้เนาะ ถามว่าทำไมเราจะนึกถึงสมบัติการคูณด้วย 1ถ้าสมมติว่าให้เรามีจำนวนใดๆที่เป็น a เนี่ย ถ้า a ไปคูณด้วย 1 แล้วอ่ะ มันก็จะเท่ากับตัวมันเอง หรือว่า a นั่นเอง หรือถ้าเกิดว่า 1 มาคูณกับ a เนี่ย มันก็จะเท่ากับ a เช่นกัน อย่างในข้อนี้เนี่ย มันก็คือ 1 มาคูณกับลบ 2.28 ก็เหมือนลบ 2.28 เนี่ยเป็น a ของเราเนาะ ดังนั้นเนี่ยพอเราจับคู่การคูณตัวเศษกับตัวที่มาคูณก่อนแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นลบ 2.28 นั่นเอง เนื่องจากมันสอดคล้องกับสมบัติการคูณด้วย 1 เนาะ ทีนี้ตัวเศษที่เราได้ก็จะเหลือเพียงแค่ลบ 2.28 แล้ว หลังจากนั้นเราจะหารมันด้วยลบ 0.57 นั่นเอง ซึ่งถามว่าลบ 0.57 เนี่ยที่เป็นตัวหารเนี่ยมันก็เป็นตัวลบเช่นเดียวกันเนาะ มันจะเป็นทั้งตัวตั้งและตัวหารเนี่ยเป็นจำนวนลบ ซึ่งเราทราบว่าถ้ามีการหารเนี่ย ถ้าจำนวนลบหารด้วยจำนวนลบ เราจะใช้สัมประสิทธิ์คำนวณก่อน แล้วจะตอบในรูปจำนวนบวก คือยังไง เราก็จะมาหาสัมประสิทธิ์ของทั้งลบ 2.28 และสัมประสิทธิ์ของลบ 0.57 นั่นเอง ทีนี้เราจะเอาสัมประสิทธิ์ของ2ตัวนี้เนี่ยมาหารกัน จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็นรูปของจำนวนบวกใช่ไหม ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้เลย ทีนี้สัมประสิทธิ์ของลบ 2.28 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ 2.28 นั่นเอง ส่วนสัมประสิทธิ์ของลบ 0.57 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ 0.57 นั่นเอง ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องหาเนี่ยเราก็ได้แล้วว่า เราจะต้องหา 2.28 หารด้วย 0.57 นั่นเอง เราจะเขียนมันในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเศษส่วนได้ จะเป็น 2.28 ส่วนด้วย 0.57 ตอนนี้เราจะสังเกตตัวส่วนของเราในเศษส่วนนี้เนี่ยว่ามันเป็น 0.57 ใช่ไหม ถ้าทุกคนจำได้เราจะต้องเปลี่ยนตัวส่วนหรือว่าตัวหารของเราเนี่ยให้เป็นจำนวนนับก่อน เปลี่ยนเป็นจำนวนนับเนี่ยเพื่อที่จะทำให้การหารของเราเนี่ยง่ายขึ้น ทีนี้การเปลี่ยนเป็นจำนวนนับทำยังไง เราก็จะคูณพวกเลข 10 ร้อย พัน หรือว่าเลขที่มากกว่านั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับตำแหน่งของทศนิยมที่เราเจอ ทีนี้เนี่ย 0.57 มีทศนิยมกี่ตำแหน่ง คำตอบก็คือมี2ตำแหน่ง มี5เป็นตำแหน่งที่1 และ7เป็นตำแหน่งที่2 ดังนั้นเราควรที่จะคูณ100เข้าไป เพราะว่าถ้าเราคูณทศนิยม2ตำแหน่งด้วย100เนี่ย100มี0 2ตัวใช่ไหม เทคนิคเนี่ยการคูณเนี่ยก็คือจุดทศนิยมจะเลื่อนไปทางขวา 1 2 ตำแหน่ง ก็จะได้57เป็นคำตอบพอดีเลย ทีนี้พอคูณ100เข้าไปที่ตัวส่วนแล้วเนี่ย เราก็จะต้องคูณ100เข้าไปที่ตัวเศษด้วย ขออภัยค่ะ100คูณ100เข้าไปที่ตัวเศษด้วย แสดงว่าในบรรทัดต่อไปเนี่ยเราก็จะได้ว่า ในบรรทัดต่อไปเราจะได้ว่า 2.28 คูณ100 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จุดทศนิยมย้ายไปทางขวา 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง เนื่องจาก100มี0 2ตัวใช่ไหม ก็จะได้เป็น 228 นั่นเอง แล้วก็ส่วนด้วย 57 ที่ย้ายทศนิยมไปทางขวา 2 ตำแหน่ง ก็จะเป็น 57 นั่นเอง อันนี้เป็นจุดใส่ผิดเนาะ เป็น 228 ส่วนด้วย 57 ทีนี้เราก็จะมาตั้งหารยาวกันแล้วว่า 228 ส่วนด้วย 57 หารกันเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 228 หารด้วย 57 เอาล่ะ ทีนี้ 57 คูณอะไรมีค่าใกล้เคียงหรือว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 228 นะ ลองเดาเลขดู 50 ถ้าเกิดว่า 50 คูณ 4 เนี่ย มันจะเท่ากับ 200 ใช่ไหม เพราะว่า 5 คูณ 4 ได้ 20 ไหนเราลองเอา 57 มาคูณ 4 ดู ถ้า 57 มาคูณกับ 4 4 คูณ 7 ได้ 28 ใส่ 8 แล้วทด 2 ไว้ด้านบน และ 4 คูณ 5 ได้ 20 บวกกับ 2 ที่ทดไว้จะเป็น 22 ได้ 228 พอดีเลย ดังนั้นก็จะเป็น 57 คูณ 4 ได้ 228 ลบกันก็จะเหลือเศษ 0 นั่นเอง ทีนี้เราก็จะได้แล้วว่า 228 หารด้วย 57 เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 4 นั่นเอง ซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะใช้สัมประสิทธิ์ในการคำนวณก่อนใช่ไหม ซึ่งสัมประสิทธิ์ในการคำนวณตอนนี้เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็น 4 แล้ว แต่ถ้าเป็นจำนวนลบหารด้วยจำนวนลบเนี่ย เราจะตอบผลหารในรูปของจำนวนบวก ซึ่งผลหารของสัมประสิทธิ์เป็น 4 แต่ผลหารของจำนวนลบเนี่ยก็จะเป็นบวกเช่นกัน ดังนั้นก็คือผลหารที่ได้เนี่ยระหว่างลบ 2.28 หารด้วยลบ 0.57 เนี่ยก็จะเป็นเลข 4 ที่เป็นจำนวนบวกเลย ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่าตรงนี้เนี่ยจะตอบ 4 ปีนั่นเอง เราก็จะมาสรุปกันเนาะ ดังนั้นเขาถามว่าอะไร เขาถามว่าถ้าความยาวชายหาดเปลี่ยนไปลบ 2.28 เมตร ถ้าความยาวของชายหาดเปลี่ยนไปลบ 2.28 เมตร แล้วอะไรต่อ จะต้องใช้เวลาประมาณกี่ปี เราก็จะตอบว่าจะต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ เราได้มาเป็น 4 ปีใช่ไหม ก็จะเป็น 4 ปีนั่นเอง อย่าลืมทวนคำถามที่เขาถามเนาะ เวลาเราตอบโจทย์ปัญหาเนี่ย โจทย์ปัญหาถามว่าถ้าความยาวชายหาดเปลี่ยนไปเท่านี้ ลบ 2.28 เมตร ใช้เวลากี่ปี เราตอบ 4 ปี ก็อย่าลืมหน่วยปีด้วยเนาะ เพราะว่าเป็นโจทย์ปัญหา ทีนี้เราก็จะมาทวนกันว่าในข้อนี้เราทำอะไรไปบ้าง เขาบอกว่าในแต่ละปีเนี่ย ความยาวของชายหาดรอบเกาะเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปลบ 0.57 เมตร แล้วเขาก็ตั้งเงื่อนไขขึ้นมาว่า แล้วถ้ามันเปลี่ยนไปลบ 2.28 เมตรล่ะ จะใช้เวลาประมาณกี่ปี ในนี้เนี่ย สิ่งที่โจทย์ให้มาคือความยาวของชายหาดเปลี่ยนไปลบ 0.57 เมตรเนี่ย เขาใช้คำว่าในแต่ละปี ในแต่ละปีก็คือมันจะใช้เวลา 1 ปีนั่นเอง แล้วเงื่อนไขที่โจทย์ถามก็คือว่าถ้ามันเปลี่ยนไปลบ 2.28 เมตรล่ะ มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ ซึ่งทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นรูปแบบของมันเนี่ยเป็นบัญญัติไตรยางศ์นั่นเอง เราจะคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือเอาสิ่งที่โจทย์ให้ทางขวา 1 ปี มาหารด้วยสิ่งที่โจทย์ให้มาทางซ้ายลบ 0.57 เมตร จากนั้นคูณกับสิ่งที่โจทย์ต้องการถามก็คือลบ 2.28 เมตรนั่นเอง ทีนี้พอมาได้ตั้งการคูณแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มีเศษส่วนคูณกับจำนวนอีกจำนวนหนึ่ง เราสามารถเอาเศษมาคูณกันก่อน เนื่องจากว่า ตัวเศษเนี่ยมันเป็น 1 ใช่ไหม เราใช้สมบัติการคูณด้วย 1 เนี่ยจำนวนใดๆก็ตามคูณกับ 1 ก็จะได้ตัวมันเอง ทีนี้เราเอาลบ 2.8 เนี่ย ลบ 2.28 เนี่ยมาคูณกับ 1 ใช่ไหม เราก็จะได้เป็นลบ 2.28 นั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ลบ 2.28 ได้เป็นตัวเศษและตัวส่วนเราก็คงไว้เหมือนเดิมคือลบ 0.57 ทีนี้เราสังเกตเห็นได้ว่าทั้ง2ตัวเป็นจำนวนลบกับจำนวนลบ ซึ่งถ้าเรามีจำนวนลบหารด้วยจำนวนลบเนี่ย เราจะต้องใช้สัมประสิทธิ์ของมันในการคำนวณ พอสัมประสิทธิ์มาหารกันปุ๊บ แล้วเราก็จะตอบ ผลหารเนี่ยในรูปของจำนวนบวกนั่นเอง ซึ่งสัมประสิทธิ์ของมันเนี่ยเราก็ได้มาเป็น2ตัวตามนี้เนาะ เราก็ไปทำการหารอย่าลืมเปลี่ยนตัวส่วนให้เป็นจำนวนนับเพื่อที่จะง่ายเวลาเราไปตั้งหารยาวตรงนี้เนาะ เราก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น4 ซึ่ง 4 เนี่ยเป็นผลหารของการเอาสัมประสิทธิ์มาคำนวณ แต่เนื่องจาก จำนวนลบหารด้วยจำนวนลบเนี่ยยังไงผลหารที่ได้ก็ต้องเป็นบวกเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย 4 ที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะเป็นคำตอบของตรงนี้เลย ดังนั้นเนี่ยลบ 2.28 หารด้วยลบ 0.57 ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 นั่นเอง จึงสรุปได้ว่าถ้าความยาวของชายหาดเปลี่ยนไปลบ 2.28 เมตร จะต้องใช้เวลาประมาณ 4 ปีเป็นคำตอบสุดท้ายของข้อนี้นั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
อากาศร้อน ต้องกินไอติม ถ้าอยากยิ้ม ต้องดู Nestle School